สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าว 12 นาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่หนึ่งครับรัฐบาลปลื้มนักลงทุนแห่ลงทุนในไทยเพิ่มไตรมาสแรกทะลุ 47,000 ล้านบาทเร่งส่งเสริมอุตสาหกรรมมุ่งเป้าหมายพัฒนาแรงงานไทย นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากข้อมูลไตรมาสแรกของปี 2568 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงขออภัยครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีการแจ้งว่ามีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยจำนวน 272 รายเพิ่มขึ้น 53% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยเป็นการลงทุนผ่านช่องทางการขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน 67 รายและการขอหนังสือรับรองประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน 205 ราย เงินลงทุนรวม 47,033 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 31% มีการจ้างงานคนไทยจำนวน 1,605 รายเพิ่มขึ้น 9% โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนนั้นของไตรมาสแรกปี 2568 สูงที่สุดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น 57 รายเงินลงทุน 15,915 ล้านบาทนอกจากนี้ครับในช่วงไตรมาสแรกของปี 2568 มีการลงทุนในพื้นที่ EEC จำนวน 88 รายคิดเป็น 32% ของจำนวนนักลงทุนต่างชาติในประเทศไทยโดยเพิ่มขึ้น 57% มีมูลค่าทางการลงทุน 24,234 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นธุรกิจค้าปลีกสินค้าธุรกิจบริการให้ใช้บริการแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันเป็นต้นทางนี้รัฐบาลได้เน้นการส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายการพัฒนาแรงงานไทยให้พร้อมรับกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาค 3 ร่วมกับกองทัพอากาศส่งอากาศยานแบบบรต.1 จากจังหวัดนครสวรรค์ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนสูงทำการบินลาดตระเวนค้นหากลุ่มจุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดในภาคเหนือโดยมีฐานปฏิบัติการที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ภารกิจนี้สนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กผลการบินสำรวจเส้นทางอำเภอดอยสะเก็ดแม่แตงสะเมิงอำเภอเมืองอำเภอปางมะผ้าอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยยังไม่พบจุดความร้อนแต่อย่างใด
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
และฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับภาพยนตร์สารคดีศิลปศาสตร์ชาติไทย EP 5 ที่จะ on air ในวันนี้เวลา 20:30 น.คุณผู้ชมจะได้พบกับซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ต่างชาติต่างยอมรับและชื่นชมอย่างศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมถึงพระสมเด็จที่หาชมได้ยากและขรัวต้าซือจะคืออะไรเรามาร่วมหาคำตอบพร้อมกันได้ในวันนี้เวลา 20:30 น.กับภาพยนตร์สารคดีศิลปศาสตร์ชาติไทย ทางททบ5กดหมายเลข5ครับ รับชมทันข่าวขออภัยครับหมดเวลาของทันข่าวสำหรับวันนี้แล้วขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามวันนี้ผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ